ติดเข้าไปมาอีก8 บาท บวกเข้าไปฮะเก็บเศษเข้าไปฮะท่านผู้ชมฮะ เราเน้นเก็บเล็กผสมน้อยนะครับได้น้อยแต่ได้นานๆ255ฮะ โอ้ย bet หนึ่งเราลาย bet สองเราลายดีแบบนี้นะ กดไปก็ต่อไปเลยอีก2ทีนะฮะ เอาให้ครบ10ถ้าใครกลัวจำไม่ได้กดเทอร์โบเอาก็ได้เทอร์โบเอ้ยกด auto เอา วันนี้ขอจะพาไปลุยเกมกระต่ายกันหน่อยนะ Fortune Rabbit นะผมเอาใจสายโดดกันหน่อยนะเกมใหม่ของค่าย PG นะครับ เกมสายโดดนะใครชอบนะลุยกันได้นะครับผมมาวันนี้ทุน100 เดียวนะครับเอา safe หน่อยแล้วกันสักประมาณ bet 2แล้วกันค่อยๆเล่นไปนะเราเล่นสไตล์เดิมเลยกดมือเหมือนเดิมเลยฮะ10 ทีนะเปิดโบไปด้วยง่ายๆไม่มีอะไรมากเผื่อเป็นแนวทางของเพื่อนๆน้องๆด้วยนะไปลุยต่องานนี้2 ทียังเงียบอยู่แล้วกดทีที่3มาแล้วดอกแรก115โอ้โหนี่ bet 2นะเนี่ยโอ้โหฮะไล่ต่อไปเลยครับ10 ทีเหมือนเดิมมาตอนนี้4ฮะ4แล้ว5 5แล้วยังเงียบอยู่แล้ว6มาเก็บเศษเข้าไป โอ้โหยังมีของดีมาเรื่อยๆนะครับผม แม่ ยังโอ้โหมาดิเก็บเศษไปฮะ33ครับ ทีที่7นะทีที่7แล้วโหลดแบบนี้เหมือนจะเข้าไม่เข้ามาแล้วของฟรีเข้า8ฟรีเข้าแล้วเอาฮะ10 20ก็ยังดีนะครับของฟรีเอาไว้ก่อนนะทุกผู้ชมฮะ8 ทีครับนี่เกม Rabbit นะเกมสายโดดนะสมัยก่อนนี่จะเป็นพวกเกมวัวเกมเสือนะตอนนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับเผื่อใครยังชอบอยู่นะครับเกมสายโดด ค่าย PG ส่งเข้าประกวดนะ <laughs> ตอนนี้ Rabbit เรา274เหลืออีก3 ทีฮะเอาไล่ต่อไป อันนี้ของฟรีเข้านะ free spin เข้าโอ้โหไม่ติดเมื่อกี้ถ้าติดนะได้เป็น100แม่เสียดายนะครับแต่ยังตอนนี้โกยเข้าไป100 กว่า107 174แล้วโอ้โหมาอีกดิมาอีกแล้วติดเข้าไปมาอีก8 บาท บวกเข้าไปฮะเก็บเศษเข้าไปฮะท่านผู้ชมฮะ เราเน้นเก็บเล็กผสมน้อยนะครับได้น้อยแต่ได้นานๆ255ฮะ โอ้ย bet หนึ่งเราลาย bet สองเราลายดีแบบนี้นะ กดไปก็ต่อไปเลยอีก2 ทีนะฮะ เอาให้ครบ10ถ้าใครกลัวจำไม่ได้กดเทอร์โบเอาก็ได้เทอร์โบเอ้ยกด auto เอาก็ได้นะที่เป็น10 ทีอยู่ตรงนี้นะ ง่ายๆไปเราเปลี่ยน bet เลยนะเกมเรามาสวยแบบนี้นะสัก bet 5อะไร10 bet 10แล้วกัน bet 10แล้วกันสู้หน่อยสู้เขาหน่อยฮะเอาให้ได้10 ทีฮะไปฮะลุย100นี้ มาแล้วดอกแรก โอ้โห มาสูงเลย565 1,100ไปไล่ต่อไปครับเอาให้ครบ10เหมือนเดิมตีที่2ฮะแล้วตีที่3มาโอ้โหก้อนทองติด400แล้วงานนี้รางวัลเมกาเข้า เอาละทะแยงขึ้น 1,400ฮะ ตีที่5โอ้โหเรียงไปครับเรียงเศษไปฮะ170โอ้โหมาดีนะหลายนอกดีมากนะครับ ตีที่7นะแล้ว8ครับแล้ว9 9แล้วทีสุดท้าย10โหลดเข้าฟรีจะติดโอ้โหฟรีมาที่สุดท้ายปิดสวยๆหน่อย มาแล้ว โหลดเข้าแบบนี้โอ้โหพี่ต่ายกูโดดแล้ว <laughs> เอาละ 1,600 จะถึง 2,000 ไหมแต่รอบนี้นะฮะเบ็ด10ซะด้วย โอ้โหความหวังหมู่บ้านในทีสุดท้าย นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ได้แบบสวยๆเลยงานนี้ดูดิจะเข้าท้ายพายุไหม สัก10 20ก็ยังดีบอกไปแล้วของฟรีเราเอาไว้ก่อนนะท่านผู้ชมฮะ บอกแล้วได้เล็กได้น้อยก็เก็บไว้ก่อนนะไปถอนไว้ก่อนนะมันไม่มีขั้นต่ำนะผม น้อยได้วันละ10 20ว่าได้เป็นเก็บเป็นเดือนนี่ก็ได้หลายร้อยหลายพันแล้วนะ ได้ค่าขนม มาว่าดอกนี้สุดท้ายจัดไปเท่าไหร่750นะฮะ โอ้โหด้านนี้คุ้มๆเลยโอ้โหทุนร้อยเรานี้สะใจนะ ไปละโอ้โห 2,300เนี่ยแหละที่ต้องการนะยอดนี้แหละนะครับเดี๋ยวไปถอนดีกว่านะเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันสำหรับเกมกระต่ายนะวันนี้ไปก่อนสวัสดี